สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 64 ของหุ้น AS หรือว่าบริษัทเอเชียซอฟท์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น AS นะครับ หรือว่าบริษัทเอเชียซอฟท์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ในงบผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 64 นะครับ ด้วยความที่คลิปก่อนหน้านั้น ผมก็ได้พูดถึงหุ้น YGG ไปแล้วนะครับ ซึ่ง2หุ้น 2 บริษัทนี้ก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับ ในเรื่องของธุรกิจของเขา ในเรื่องของธุรกิจในส่วนของเกมนะครับ โดยที่ในส่วนของหุ้น AS นะครับอาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าของหุ้น YGG นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขามี Market Cap ของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ 6,000 ล้านกว่าบาทนะครับในขณะที่หุ้น YGG เนี่ยเขามี Market Cap อยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็หุ้น YGG เนี่ยเทรดในตลาด MAI นะครับส่วนหุ้น AS นะครับก็จะเทรดในตลาดเซ็ตด้วยนะครับมันก็เลยจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของขนาดของตัวบริษัทด้วยนะครับสำหรับหุ้น AS นะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการด้านความบันเทิงออนไลน์โดยมุ่งเน้นในเรื่องของการให้บริการเกมออนไลน์นะครับทั้งในมือถือและก็ใน PC ก็จะมีทั้งในประเทศไทยนะครับแล้วก็ต่างประเทศโดยต่างประเทศเนี่ยก็จะมีประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โดยที่สัดส่วนรายได้จากการดำเนินงานในไตรมาส 2 ปี 64 นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยจะมีสัดส่วนอยู่ที่ 28.50% ในต่างประเทศนะครับมีสัดส่วนอยู่ที่ 71.50% สำหรับรายได้จากต่างประเทศนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากในส่วนของประเทศสิงคโปร์นะครับอันดับหนึ่งเลยเนาะรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของมาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับตามลำดับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 64 นะครับเราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 447.38 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 110.07 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ 26 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับเราก็จะพบว่ากำไรสุทธิในไตรมาส 2 ปี 64 Q on Q นะครับก็เพิ่มขึ้นมา 5% นะในขณะที่ Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็ลดลง 6.57% เมื่อเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการครึ่งปี 64 นะครับเราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 186.59 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 214.89 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ 51 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการครึ่งปีนะครับเราก็จะพบว่ากำไรสุทธิในครึ่งปี 64 ก็เพิ่มขึ้นมา 55.39% นะครับเมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี 63 ถ้าเรามาดูในรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะพบว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงยอดขายในครึ่งปี 64 นะครับก็เพิ่มขึ้นมา 33.80% ในขณะที่ค่าใช้จ่ายนะครับก็เพิ่มขึ้นมา 24.55% นะครับโดยที่ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีในส่วนของต้นทุนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของค่าบริหารจัดการนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ในขณะที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับประมาณปี 2 ปีที่ผ่านมานี่แหละอัตรา Net Profit ของหุ้น AS ก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับโดยอัตรา Net Profit ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25-27% นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับซึ่งมันก็เกิดจากการที่ว่ากำไรของหุ้น AS นะครับก็มีการเติบโตขึ้นมาแบบก้าวกระโดดนะครับตั้งแต่ปี 2563 ขึ้นมาเลยนะครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยกำไรของตัวบริษัทเนี่ยยังอยู่หลักประมาณหลักล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งพอมาในปี 63 เนี่ยกำไรก็โตขึ้นมาเป็นหลักร้อยล้าน200 ล้านนะครับซึ่งมันก็โตแบบก้าวกระโดดเนาะจากในส่วนของโควิด -19 ที่ระบาดนะครับการ work from home อะไรพวกนี้นะครับมันก็ส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ส่งผลดีต่อหุ้น AS ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น AS นะครับในปัจจุบันเนี่ยเขามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 1,046.60 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ 412.49 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ 572.72 ล้านบาท ซึ่งเมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE นะครับในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีค่า DE อยู่ที่ 0.65 เท่านะครับก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำนั่นเองนะครับโดยที่หนี้สินส่วนใหญ่ของตัวบริษัทก็จะเป็นหนี้สินหมุนเวียนแล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็มีกำไรสะสมนะครับอยู่ที่ 343.51 ล้านบาทก็คือที่ผ่านมานะครับตัวบริษัทก็มีขาดทุนสะสมแต่ด้วยความที่กำไรของตัวบริษัทนั้นเติบโตขึ้นมาแบบก้าวกระโดดนะครับก็เลยทำให้ข้อกำไรเหล่านั้นนะครับมาล้างขาดทุนสะสมจนในปัจจุบันเนี่ยตัวบริษัทก็พลิกจากขาดทุนสะสมเนี่ยมามีกำไรสะสมนั่นเอง ปัจจุบันนะครับหุ้น AS ก็มีค่า PE อยู่ที่ 17.27 เท่า ค่า PBV นะครับอยู่ที่ 11.57 เท่า ซึ่งถือว่าค่า PE เนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าค่า PBV เนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับในขณะที่ performance การเติบโตของราคาของหุ้น AS นะครับก็ถือว่า ถ้าเราดูตามภาพนะครับเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้วนะครับมาถึงตอนนี้เนี่ยราคาของหุ้น AS ก็บวกขึ้นมามากถึง 600% นะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยสูงกว่ากลุ่มด้วยนะครับแล้วก็สูงกว่าในภาพรวมของตลาดด้วยนะครับ สำหรับราคาของหุ้น AS ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 15 บาทต่อหุ้น ต่อมานะครับในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคนะครับของหุ้น AS ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันของหุ้น AS ก็เป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาของหุ้น AS ก็มีการย่อลงมานะครับหลังจากที่ไปทำจุดสูงสุดแถวๆบริเวณประมาณสัก 21 บาท 22 บาทนะครับตรงบริเวณนั้นแล้วก็มีการย่อลงมาพร้อมๆกับเส้น RSI ที่เข้าใกล้กับโซน Oversold นะครับซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงว่าตอนนี้นะครับมีแรงขายเข้ามาค่อนข้างเยอะดังนั้นผมเลยมองว่ามันมีโอกาสที่หลังจากนี้ไปนะครับอาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาซึ่งแน่นอนครับมันก็อาจจะทำให้ราคาของหุ้น AS นั้นมีการปรับตัวขึ้นได้นะครับซึ่งผมมองแนวรับที่น่าสนใจเอาไว้ตรงบริเวณเส้น MA 75 วันนะครับในกราฟรายวันถ้าเราดูนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ราคามันกำลังลงมาหาเส้น MA 75 วันนั่นเองตัวที่ผมมองแนวรับเอาไว้ตรงบริเวณประมาณสัก 14 บาท 80 ถึง 15 บาทนะครับก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะเพราะว่ามันก็จะอยู่ตรงบริเวณเส้น MA 75 วันพอดีนะครับในกราฟรายวันซึ่งถ้าเกิดว่าราคาหลุดตรงบริเวณ 14 บาท 50 เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่เราต้องคัดลอสนะครับสำหรับใครที่ เล่นระยะสั้นอะไรแบบนี้นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยผมมองเอาไว้ตรงบริเวณประมาณสัก 20 บาทถึง 22 บาทนะครับก็น่าจะเป็นแนวต้านของเขาเนาะแต่อย่างไรก็ดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับบางทีเรามองว่าตรงนี้เป็นแนวรับมันอาจจะลงไปได้อีกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลองไปศึกษาถึงแนวโน้มราคานะครับไปดูในส่วนของงบการเงินนะครับความคุ้มค่าถ้าเราเข้าไปอะไรแบบนี้นะเพราะว่าอย่างในส่วนของงบการเงินเนี่ยในส่วนของค่า PBV นะครับก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องไปดูตรงนี้ประกอบด้วยนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น AS หรือว่าบริษัท เอเชียซอฟท์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับในงบผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 64 โอเคถ้าเพื่อนๆอะไรนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ